สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับ คลิปนี้พบกันกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ ตรงกับวันพระด้วยเนาะวันที่ สิบห้า ในวันพระนะครับพี่ๆเนาะ สายเบิ้ลนะครับระวังด้วยนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าล่าสุดนั้นเขาก็มาเบิ้ลเหมือนกันเนาะใน เลขบนนะครับ ผลที่ออกนะครับพี่ๆล่าสุดเลขชุดหกตัวนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง แปด แปด นะครับผมเนาะเลขหกตัวเนี่ยมีเลขแค่สามตัวเนาะศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับเพราะว่าเขามาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะครับพี่ๆ เราให้สี่กับสามไม่มานะครับพี่ๆเนาะ ไม่มานะครับต้องขออภัยพี่ๆด้วย ก็มาแค่เลขศูนย์เนาะถ้าเป็นเลขเด่นเนี่ยศูนย์กับแปดแค่นั้นแต่ว่าตัวประกบคู่ไม่มี นะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนาในช่วงนี้นะครับก็คือแนวทางไม่เข้าเลยนะครับ ส่วนแนวทางวันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับผมก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับผม ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับเลขเจ็ดนะครับผม เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่แล้วก็เลขสามนะครับศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สามนะครับ เด่นตาราง นะครับ เด่นตารางในวันนี้ให้ไปที่เลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะครับผม แปดกับเจ็ดนะครับ วันพระขอให้มีแปดเนาะ ตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามนะครับ สามตัวนะครับให้ไปที่เจ็ด แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม นะครับ ตัวนี้ตัวเจาะเนาะเจ็ด สาม แปด หนึ่งนะครับพี่พี่ แล้วก็ แปด สามนะครับแปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สามนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ แปดกับเจ็ดเนาะผมให้ไปที่เลขแปดนะครับเนาะวันจันทร์นั้นยังเด่นที่แปดอยู่นะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าในล่าสุดเนี่ยเข้ามาเลขเบิ้ลนะครับ ก็ในสูตรคำนวณก็ยังติดที่เลขแปดอยู่นะครับพี่ๆ ก็นะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะวันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามหรือว่าคอมเมนต์นะครับกำลังใจดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ